คนดังนั่งเคลียร์วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากพี่เหมียว นางฟ้าแสนสวยเสียงหวาน พี่เหมียวฝนหยุดตกหรือยังคะ เชิญพี่เหมียวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะพี่เหมียวนะคะณภาพรค่ะนะคะจากกรุงเทพตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะก็คือบอกบอกท่านนะคะว่าแม่พระคงคาหรือว่าเอ่อพระพิรุณนะคะช่วยช่วยหยุดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยตกใหม่ค่ะก็เป็นไปตามนั้นค่ะ
เห็นไหมน้องแคล
สุดยอดไปเลยค่ะ
บอกแล้วว่าวางใจทุกอย่างจะดีเอง พี่เหมียวก็ทำได้ด้วย โอเคค่ะ วันนี้เรามีคำถามที่จะล้วงลึกพี่เหมียว น้องเมย์
ค่ะพี่พร
ถามเลยค่ะ
อ่าสักครู่นะคะ
ค่ะ
ยังไม่มีคำถามในมือใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวพี่พรถามเองก็ได้ค่ะ
อ่าค่ะขอโทษทีนะคะ
พี่เหมียวคะ พี่เหมียวเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ได้อย่างไรคะ
ค่ะถ้าเส้นทางในการตื่นรู้เนี่ยพี่ขอแยกเป็นเป็นสองอย่างละกันนะคะก็คือตั้งแต่เด็กๆนะคะก็อาจจะตื่นแบบงวงเงียที่เรายังไม่ได้รู้สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตั้งแต่เด็กๆก็จะรู้ว่าเหมือนมีใครคนนึงเนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลานะคะเพราะว่าจะเป็นคนที่คุยกับตัวเองตั้งแต่เด็กๆนะคะจนกระทั่งโตทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะคุยคุยแล้วก็ถามนะคะหรือแม้แต่มองในกระจกก็ก็คุยคุยค่ะทุกทุกเรื่องนะคะส่วนใหญ่ก็อยากได้อะไรหรือต้องการใช้คำว่าอ่าต้องการอันนี้มันมีความจำเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเส้นทางต่างๆที่ทำให้เราเจอเจอสิ่งเหล่านั้นนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นการตื่นแบบงวงเงียแต่ว่าก็มีสติตลอดเวลาที่ที่เราจะกระทำสิ่งใดๆอะค่ะนะคะจนกระทั่งโตทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สิ่งเหล่านี้ก็จะอยู่กับเราตลอดเวลาค่ะก็จะถามไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทุกอย่างเราก็เราก็ถามเขาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมเขาถึงงดงามจริงๆทำไมเขาถึงน่ารักทำไมเขาถึงอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือแบบจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆนะคะจนกระทั่งทำงานมาก็ถึงปลายปีที่แล้วมีความรู้สึกนะคะว่าทุกอย่างตอนที่เราทำเนี่ยมันเหมือนจบวาระอันนี้ก็จะเข้าเป็นครั้งที่สองที่จะเข้ามาที่โซแฟมิลี่ก็มีความรู้สึกว่าวันที่หนึ่งมีนาเราก็ไม่เข้าใจเราได้ยินแต่ว่าหนึ่งมีนานั้นคืออะไรพอวันที่ยี่สิบแปดกุมภาค่ะพี่ก็ได้ดูคลิป ของห้องสุขอิสระ แต่ก่อนหน้านี้มีเพื่อนๆนะคะเคยบอกที่อยู่ในกลุ่มลูกพระเจ้าเหมือนกันลองฟังดูสิเขาเลื่อนมิติสามหรืออะไรต่างๆพี่ก็มีมีฟังบ้างไม่ได้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าพี่อยู่กับ อยู่กับเหมือนกับมีพระเจ้าพี่รู้ว่ามีพระเจ้าอยู่กับพี่ยิ่งใหญ่สำหรับพี่เวลาที่พี่จะทำอะไรพี่ก็จะบอกพระองค์นะคะเพราะว่าพอดีพี่ได้เข้าในเป็นกลุ่มคริสเตียนค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเป็นคริสเตียนที่ดีอะไรนะสักเท่าไหร่เพราะว่าด้วยหน้าที่การงานที่เราไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามกฎอะไรอย่างเงี้ยเขาได้ แต่พี่เชื่อมั่นว่าพี่มีพระเจ้าอยู่ในในหัวใจ นะคะเพราะฉะนั้นก็ ก็สิ่งเหล่านี้มั้งคะทำให้พี่ นำสู่ ในเข้ามาอยู่ใน Soul Family และเมื่อสักครู่นี้ พี่ก็ได้คำตอบเพิ่งได้คำตอบนะคะจากที่เข้ามา Soul Family เพิ่งได้คำตอบวันนี้ว่า เพราะอะไรถึงเข้ามาตรงนี้ นั่นก็คือเป็นคำถามที่พี่เคยถามพระองค์ไปว่า เราจะออกจากโฮโลแกรมได้ยังไงเราจะขึ้นมิติห้าได้ยังไง เราทำยังไงถึงเราจะไม่ได้มีความกลัว เราอยู่กับพระเจ้าก็จริงนะคะแต่ว่าการที่เราถูกถ่ายทอดมาด้วยอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของหลักศาสนา มันจะมีความกลัว เพื่อที่ให้เราอยู่ในกฎเกณฑ์ค่ะเพราะฉะนั้นทุกครั้งเราก็จะมีความกลัวสิ่งที่พี่กลัวที่สุดคือหนึ่ง พระเจ้าจะไม่รักพี่ พระเจ้าจะไม่รู้จักพี่ ถ้าพระองค์ปฏิเสธอย่างนั้นพี่จะทำยังไง แต่วันนี้พี่ พี่มาอยู่ห้อง Soul Family มาอยู่ในคลาสต่างๆท่านให้พี่เข้ามาเพื่อเรียนรู้ แล้วก็กลับมาหาตัวตนที่แท้จริง ว่าเขาข้างในนั้นคือใคร อะไรคือยังไงแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ก็ได้เรียนรู้ก็ค่อยๆตื่น อาจจะเป็นตื่นอีก step หนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ทั้งหมดเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปกับสิ่งเหล่านี้ ก็ขอบคุณครูนนท์ขอบคุณครูอ้อนนะคะที่ แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนที่ทุกคนเนี่ยแชร์สภาวะ ถึงแต่ละคนจะสภาวะที่แตกต่างกันแต่มันทำให้เราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปด้วยอะค่ะนะคะ ก็อันนี้ค่ะก็จะถือว่า เข้ามาสู่วงการนี้ได้ประมาณแบบนี้ค่ะด้วย ด้วยแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่เหมียวค่ะข้อสองค่ะ อะไรที่บ่งบอกว่าเราตื่นรู้แล้วค่ะพี่เหมียว
ก็น่าจะเป็นการรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลาหรือว่าการมีสติอะค่ะในสิ่งที่เรากระทำอยู่หรือเป็นอยู่ในณขณะ ขณะปัจจุบันขณะนี้อะไรเงี้ยค่ะค่ะเมื่อเรารู้รู้สึกตัวตลอดเวลาเนี่ย พอสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันก็จะมีปัญญาหรือมีองค์ความรู้มีอะไรต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยจะสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่าง อย่างดีอย่างดีในสิ่งที่ที่เราพอใจ ค่ะแล้วก็ยอมรับในผลที่มันออกมาทุกๆครั้งค่ะด้วยวิธีการต่างๆนะคะเขาก็จะมีการนำวิธีก็สิ่งเหล่านี้พี่คิดว่ามันเป็นวิธีการที่เราจะนำมาใช้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คำถามที่สาม ชีวิตก่อนและหลังตื่นรู้แตกต่างหรือเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ
เปลี่ยนไปนะคะก็สิ่งที่พี่กลัวว่าพระองค์จะไม่รัก ตอนนี้พี่ก็รู้แล้วว่า พระองค์รักตลอดเวลา บอกรักตลอดเวลาเพราะเราตัวเราคือความรัก ค่ะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นจะเป็นลักษณะที่ส่วนการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลง ที่เคยโฟกัสไปเรื่องของครอบครัวเพราะแต่ก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเราจะมีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ในครอบครัวแล้วเนี่ยเราจะไม่ประสบความสำเร็จ ที่ออกจากครอบครัวมาตั้งแต่ยี่สิบกว่าๆนะคะก็เรียนรู้ทำให้เจอเส้นทางอะไรต่างๆนะคะทุกอย่างก็ขอบคุณค่ะที่เป็นประสบการณ์จนถึงณวันนี้ตอนนี้ก็ได้ย้ายกลับมาอยู่กับครอบครัว นะคะสิ่งที่เราจะทำให้คือก็แผ่ความรัก ให้กับครอบครัวมีความสุขความอบอุ่น ค่ะแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นที่มีวินัยในตัวเองมากขึ้นคือได้มีการออกกำลังกายใส่ใจตัวเองมากขึ้นค่ะแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวอย่างที่เราเคยวางแผนไว้ว่า วันหยุดเราจะไปเที่ยวด้วยกันก็ตอนนี้ก็เป็นทุกๆอาทิตย์นะคะก็จะเป็นวันของครอบครัวที่ไปเที่ยวด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
งดงามมากเลยค่ะพี่เหมียว
ขอบคุณ ค่ะ
อ่า พี่เหมียวคะแล้วพี่เหมียวมีวิธีรับมือกับความทุกข์บททดสอบหรือว่าความท้าทายยังไงบ้างคะ
ค่ะวิธีรับมือของพี่นะคะก็ ก่อนหน้านี้นะคะเวลาที่ มีอะไรที่มันเป็นจะว่าเป็นทุกข์หรือเป็นสิ่งที่เรากังวล นะคะยังไม่ได้ถึงกับขั้นทุกข์แต่เรากังวลมากกว่าความวิตกกังวลความสงสัยความลังเลอะไรเงี้ยค่ะพี่ก็จะใช้ร้องเพลงส่วนใหญ่พี่จะเป็นร้องเพลง นะคะพี่ก็ ใช้เป็นเพลงของคริสเตียนนะคะแต่ว่ามันก็จะอยู่ในในกลางใจเราตลอดก็คือเมื่อพายุพัดมาและฟ้า คำราม ข้าจะวิ่งขึ้นไปอยู่กลางพระองค์ ขอทรงเป็นราชาและสิ่งใดๆข้าจะยืนได้ขอทรงเป็นพระเจ้า แต่ณปัจจุบันก็ใช้อยู่บ้างแต่ตอนนี้ที่เรารู้แล้วว่าเราคือก๊อดคนหนึ่งนะคะในพระนามที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ให้มา เราก็บอกตัวเองว่า เราไม่รู้สักเรื่อง ไม่คิดสักเรื่องไม่ทำสักเรื่อง จะดีไหม รู้แล้วได้อะไร ถ้าไม่รู้แล้วได้อะไร ค่ะก็ก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะทำมาอ๋ออ๋อค่ะงั้นเรื่องนี้มันเราไม่จำเป็นต้องรู้ถ้ารู้แล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์รู้แล้วทำให้เราต้องไปปรุงแต่งอะไรอีกไหม ก็จบมันตัดไปที่ตรงนั้นค่ะเราก็มองแค่ประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เหมียวค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ภารกิจฟ้าสิ่งที่พี่เหมียวอยากจะแบ่งปันให้กับโลกนี้ ค่ะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความรักนะคะเพราะว่าตัวเราคือความรักนะคะแผ่ความรักให้กับตัวเองให้เติมเต็มให้กับตัวเองเราก็สามารถที่จะแผ่ให้กับคนรอบข้าง โลกของเรา นะคะโลกแม่ไกอาหรือว่า อนันตจักรวาลที่ที่เราบอกนะคะ เราก็สามารถที่จะมองได้ว่าเราอยากได้ โลกใบนี้สวยงามยังไง โลกใบนี้น่าอยู่ยังไง เพราะตอนเด็กๆที่เคยมีคำถาม เคยมีคำถามที่มองไปที่ท้องฟ้าว่า เอาหนูมาอยู่ที่นี่ทำไมหนูไม่รู้ว่าหนูจะใช้ชีวิตยังไง แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าที่ให้มาอยู่เพราะเราคือความรัก เราเป็นสิ่งหนึ่ง แล้วนะตอนนี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังมวลรวมแห่งรัก ที่มีโอกาส ที่จะได้แสดงแบบนี้นะคะส่วนถ้าสถานการณ์หรือการช่วยเหลือหรือเหตุใดๆที่สามารถที่เราจะแสดง จากความรักที่เป็นนามธรรมข้างในเป็นรูปธรรม ก็ทำไปณเหตุนั้นๆที่มีให้เราทำอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เหมียวค่ะ ข้อต่อไปเลยค่ะพี่พร
ค่ะ พี่เหมียวแล้วชีวิตประจำวันทุกวันนี้ของพี่เหมียวทำอะไรบ้างคะ
ถ้าตอนนี้เหรอคะอันดับแรกเลยคือการมีวินัยกับตัวเองคือออกกำลังกายนะคะแต่ก่อนเป็นตอนเย็นแต่ตอนนี้เรามีการนั่งสมาธิเริ่มตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งก็เปลี่ยนไปออกตอนเช้านะคะพอออกตอนเช้าเนี่ยเราก็ใช้เป็น ทำสมาธิไปด้วยตั้งแต่ของครูอ้อนควอนตัมรวมถึงสมาธิเมตาตอนโดยการออกกำลังกายนะคะทุกๆเช้านะคะควบคู่กันไปเลยค่ะแล้วก็กลับมาก็อาจจะปรุงอาหารทุกครั้งที่เราได้ทำอาหารหรือเตรียมผลไม้อะไรให้กับคุณแม่หรือคนที่บ้านเนี่ย เราก็จะบอกเลยว่าเราปรุงอาหารที่เราปรุงทิพย์โอสถเมื่อใครได้ทานไปแล้วเนี่ยก็จะมีแต่ความสุข มีความเบิกบานนะคะปลูกต้นไม้บ้างเป็นบางวันนะคะส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านเป็นเหมือนแม่บ้านทำความสะอาดให้สะอาด ให้สวยงามตรงไหนที่มันไม่ดีเราก็ซ่อมแซมค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจ ที่จะเริ่มงานหรือทำงานเขามีงานที่เสนอมาให้เนี่ยแต่ว่ากลับค่อนข้างดึกประมาณสองทุ่ม แล้วเราก็ถามตัวเราเองหรือถามข้างในว่า อันนี้ยังเป็นงานเราไหมคะอะไรเงี้ยที่เขาเสนอมาให้ แต่คำตอบที่ได้รับคือ งานของเราตอนนี้คือกลับเข้าสู่ตัวตนของตัวเองแต่พี่เชื่อว่ามันมีงานที่รองรับเราอยู่ขอให้เราเนี่ยพร้อมกับตรงนี้เมื่อไหร่ เมื่อนั้นมันจะมาถึงเรานะคะขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ไลฟ์ ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันเลยกับพี่พรเนี่ยคือพี่พรน่ะสำเร็จทางทางธรรมก่อนแล้วเดี๋ยวความสำเร็จทางโลกจะตามมาชีวิตพี่เหมียวคล้ายๆพี่พรเลยอะไลฟ์สไตล์ทุกวันเนี้ย โอ้ขอบคุณพี่เหมียวมากเลยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่เวลาที่ทำงานอะไรแล้วเนี่ยเราจะทำแบบเต็มที่ ค่ะจะไม่แบบ ไม่ไม่กักไว้อะค่ะคือ ลุยลุยเต็มที่เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ตัวเองว่า บางทีเนี่ยเราก็ลืมตัวตนของเราไปเราไม่ใส่ใจตัวตนของเราค่ะ
ค่ะพี่เหมียวก็
ค่ะ
มาถึงค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะพี่เหมียวมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวแสงเราไหมคะ
ค่ะก็ จงเป็นตัวของตัวเอง เป็นสิ่งที่ตัวเองเป็นเป็นธรรมชาติของตัวเองอะค่ะกลับเข้ามาหาตัวตนแล้วก็ปรับสมดุลให้มันได้รักในทุกสิ่งค่ะที่เป็นตัวเองไม่ว่าจะด้านที่ชอบหรือไม่ชอบก็คือตัวเราทั้งหมดนะคะแล้วที่สำคัญ อย่ามีเงื่อนไขกับตัวเอง พอมีเงื่อนไขกับตัวเองก็จะมีเงื่อนไขกับสิ่งอื่นๆค่ะตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะขอให้ทุกท่านเป็นตัวของตัวเองเป็นความงดงามของตัวเองเป็นแสงของตัวเองเป็นความสดใส เป็นความเบิกบานแล้วก็เป็นความรักของตัวเองค่ะขอบคุณค่ะ
ว้าว
ขอบคุณพี่เหมียวมากค่ะ
งดงามมากๆเลยน้องมุก เนาะ
โอ้ยวันนี้อิ่มเอมค่ะพี่พี่ผอมไม่รู้จะพูดคำไหนเลยค่ะวันนี้รู้สึกว่า
เนาะ
สิ่งที่เราได้รับเนี่ย มันช่าง เต็มอิ่มมากๆแล้วก็ มีแต่พลังงานดีๆอ่ะก็คือฟังไปด้วยแล้วก็มีความสุขไปด้วยเนี่ยค่ะที่แบบมันเป็นการที่เราได้ ส่ง ความสั่นสะเทือนที่สูงให้แก่กัน ขอบคุณสำหรับ เรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆของพี่เหมียวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณแขกรับเชิญมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่วันนี้เข้ามารับ องค์ความรู้ที่พี่บอลว่าเข้มข้นมากอ่ะคือเทปนี้สุดยอดคือนิพพานเนี่ยมัน นะ ต้องต้องฟังกันเองแล้วล่ะ โอเคค่ะขอบคุณพี่เหมียวมากๆเลยค่ะ
ค่ะยินดีค่ะขอบคุณนะคะที่ให้พี่ ได้มีเกียรติได้รับเกียรติอันนี้นะคะมาอยู่ในรายการของน้องค่ะขอบคุณค่ะ